วิลเลียม กิลเบิร์ตเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่โคเชสเตอร์ ประเทศอังกฤษ เป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นนายแพทย์หลวงประจำพระราชินีอลิซาเบธที่หนึ่ง และพระเจ้าเจมส์ที่หนึ่งแห่งอังกฤษ อีกทั้งยังเป็นนักดาราศาสตร์และนักค้นคว้าวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับแม่เหล็กและไฟฟ้าที่สำคัญคนหนึ่ง เขาเป็นคนที่คิดค้นในเรื่องของคำว่า electricity หรือไฟฟ้านั่นเอง ผลงานชิ้นแรกของเขาว่าด้วยแม่เหล็ก แล้วก็วัตถุสภาพแม่เหล็ก แล้วก็ว่าด้วยเรื่องของแม่เหล็กใหญ่ของโลก ตีพิมพ์เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อย ในงานชิ้นนี้เขาได้บรรยายถึงการทดลองของเขาอย่างมากมาย ด้วยลูกโลกจำลองที่เรียกว่าเทเลล่า การทดลองของเขาสรุปได้ว่าโลกนั้นคือตัวแม่เหล็กเอง และสรุปว่านี่คือเหตุผลที่ทำให้เข็มทิศนั้นชี้ไปทางทิศเหนือ ซึ่งก่อนหน้านี้บางคนเชื่อกันว่าเข็มทิศนี้ชี้ไปทางดาวเหนือหรือเกาะแม่เหล็กขนาดใหญ่ทางขั้วโลกเหนือ ซึ่งเป็นตัวดึงดูดเข็มทิศ ในหนังสือเล่มนี้เขายังได้ศึกษาถึงไฟฟ้าสถิตที่ใช้แท่งอำพัน ซึ่งในภาษากรีกเรียกว่าอิเล็กตรอน ด้วยเหตุนี้กิลเบิร์ตจึงเรียกปรากฏการณ์ที่ค้นพบว่า electric force หรือว่าแรงไฟฟ้า สิ่งที่กิลเบิร์ตเรียกว่าสภาพแม่เหล็กก็คือแรงที่มองไม่เห็น คือนักปรัชญาธรรมชาติคนอื่นๆจำนวนมากเช่นโยฮันเนส เคปเลอร์ เคยเชื่อมั่นว่าเป็นตัวควบคุมการเคลื่อนไหวต่างๆของสิ่งที่สังเกตเห็นได้ หน่วยกิลเบิร์ตอันเป็นหน่วยแรงเคลื่อนแม่เหล็ก หรือ Magnetomotive Force ซึ่งเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Magnetic Potential นั้นตั้งขึ้นเป็นเกียรติแก่วิลเลียม กิลเบิร์ตนั่นเอง วิลเลียม กิลเบิร์ตถึงแก่กรรมเมื่อ สามสิบ พฤศจิกายน คริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสาม ในลอนดอน